ในช่องสมัยเกาะยาว
กำลังชักอวนขึ้นอยู่ <laughs> อวนมันแห้ง วันนี้ อวนไม่นอกปลา วันนี้อวนไม่นอกปลา ได้ขึ้นไปซ่อมใหม่ <laughs> บังไตหลอว่า <laughs> เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทางนู้น เรือมันโยกเยกโคลนเคลนหมดแล้ว คลื่นมันเข้า ลมมันแข็งวันเนี้ย เรือโยกเยกโคลนเคลนหมดแล้วเนี่ย เนี่ย โยนเยนโยนเยนหมดแล้ว คลื่นมันเข้าใน <laughs> ไหน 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 อยู่ตรงไหนก็ไม่เห็นหน้าวันที่นี่ อยู่มุมไหนอ่ะ ใส่เสื้อ ใส่กระคอสีชมพูเนี่ย <laughs> ฮะ ขี้หกไม่หยุด ที่ไปกินต้มไก่แกงไก่เปล่า คนแหลงไม่กินก็แหลงนี่ เดี๋ยวเวลานี้ไปกันออกเล่อยู่เนาะ กะลีเนาะ ได้ นี่ต้มกี่หม้อ เหมือนกับว่าไม่เคยไปต้มมัน เนี่ยเขาก็ชักอวน เมียไม่มี ชักอวนกัน อวนมันขาด นี่ขึ้นมาซ่อมกัน เรือมันโยนเยนโยนเยนหมดแล้วลมมันเข้าคลื่นมันแข็งเข้าในฝั่งเลยวันเนี้ยออกทะเลไปทอไปแล้วได้ลมคืนมา คลื่นมันย่อยพายุมันแข็งเข้าแล้ววันเนี้ยเนี่ยเรือเข้ามาก็โยงเยงโยกเยกหมดแล้ว ลมเข้าใน อ่าว เนี่ยก็เข้ามาคนก็ไม่ได้ออกก็มาซ่อม ทะเลไม่ได้ออกก็ชักอวนขึ้นมาซ่อมมาอะไรไว้แล้วลมสงบแล้วถึงจะออกกัน <laughs> เอาไว้ก่อนว่า เนี่ยรถเรือรถอะไรจอดกันเป็นแถวไว้หมดแล้วออกทะเลกัน ชาวเลบ้าน มาหากินเนี่ยเรือสปริงบูทเรือก็จะออกไป ท่องเที่ยวก็ไม่ได้ออกแล้วจอดกันเต็มหมดคลื่นมันใหญ่ลมมันแข็ง เราวิ่งไปครึ่งทางแล้ว ลมมันแข็งตบเรือเกือบจมวิ่งเข้าบ้านแล้วคนเนี่ย เจนัดในอ่าวเนี่ยคลื่นใหญ่เนี่ยเรือโยกเยกโคลนเคนหมดแล้ว เนี่ยลมพัด ต้นไม้เทระเนระนาดหมดแล้วเนาะ <laughs> ยามยุยามลม พายุมันเข้าลมมันแข็ง เนี่ย เลอะไรออกมาได้ ก็ชักอวนกัน ซ่อมเรือไอ้บ่าวนั่นก็ไอ้นั่นโหกันเด้อนั่นอวนขาดกันเด้อไอ้บ่าวนั่น แล้วมันแรงมันบ้างตรงไหนอ่ะ เห็นได้ออกไปเห็นว่าเห็นอวนขาดเลย นะ เป็นเนื้อ อ๋อว่ามันขาดเป็นเนื้อ อันนี้ ซ่อมไว้ก่อนเนาะเวลาลงหมดถึงเอาเนาะ นี่เห็นหน้าแต่แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยรักเดียวนะเข้าไปดูด้วยนะนายค่ะ <laughs> เดินมาเดินมาไทยว่าเดินไปเรื่อยชักไปเดินไปว่าไทยว่า เนี่ยชาวเลชาวอะไรก็ดูเอาเนาะวิธีการของบ้านที่เราอาชีพของเราทำเนาะ ใช่คนบ้านอื่นๆก็ไม่เคยเห็นเลยเนาะเขาได้รู้ว่าบ้านเราทำอะไรกันเนาะ ว่าเราทำงานอาชีพแบบไหน รับทำงาน รู้ประเพณีบ้านๆของเราใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ชนะแล้ว สมัยเกาะยาวแล้ว <laughs> เออ เป็นเกาะยาวแล้ว ฮะ หาต้นส้มขาม ไม่ใช่ต้นยม หาต้นส้มขามหน้าบ้านไม่พบ เขาตัดหมดแล้ว เออ <laughs> ก็มาดูทางเข้าบ้านก็ตัดต้นส้มขาม ไม่ใช่ต้นยม เออ อันนี้หาไม่พบหลงบ้าน <laughs> เออ อันนี้ อันนี้ ต้นยมไม่มี แค่นั้นต้นยมไม่มี ยาวอ่ะ ต้นส้มขาม แต่ก่อนเป็นต้นส้มขามอยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ พอลงไปมัน เขาไปโค่นต้นส้มขามมันหลงไง เออ เออ หลงแล้วไม่รู้หา มันหมายตรงนั้นแล้ววายค่ะ หมายต้นส้มแล้ววาย ก็ว่าจะไปต้นส้มมาเลย พอไปถึงต้นส้มก็โค่นซะแล้วอ่ะ เออ มันเจริญไปก็โค่น ทำไป ทำทางทำบ้านเนี่ย เออ บ้านไม่ถูก เมื่อไปถามคนบอกว่าต้นส้มตรงนี้มันได้ก็โค่นแล้ว ได้ละบ้านแล้วอ่ะ <laughs> บ้านเขาก็เปลี่ยนใหม่ เขาทำอื่นหมดแล้วอ่ะ บ้านมุงจากก็เป็นบ้านมุงเหล็กมุงเฟืองหมดแล้วอ่ะ เออ ยังแล้วไม่ยังเบื่อ เลื่อนแล้วอ่ะ เออ เนาะ
มาอยู่กี่ปี
ทั้งวันนะวันนี้เนาะ เขาประกาศว่าลมไอ้นะมันเข้าแล้ว ไอ้พายุมันเข้าที่อินเดีย อ่าวเบงกอล เขาว่า เออ นึกว่ามันเขาว่า 2 อาทิตย์นู่น อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านู่นก็ไม่งบลมนี่ เออ พายุมันเข้าอ่าวเบงกอล พายุไซโคลน เออ ที่อินเดีย แถวบังกลาเทศ แถวพม่า แถวนั้นนะ ลมมันกำลังมา เมื่อที่เราอยู่อวนลากปีนั้นเนาะ ไปอยู่อวนลากว่ากำลังวางปล่อยอวน พอปล่อยอวนกำลังกินลาก เขาวอมาว่าพายุเข้าตัดอวนซัดเลย วิ่งเข้าทับหมู่ว่า เออ วิ่งเข้าทับหมู่ เกือบไม่ทันนึงว่านั่นจมตาย เออ ทำไมอยู่เรือมันลากกูวะ ล่มแม่ไปลากแถวทับแถวนู้นแน่ เออ ว่าแม่ ลากแถวทับหมู่บ้านนี่เขาบอกว่าลมพายุเข้าตัดอวนซัดเลย <laughs> เออ วิ่งก็ไม่ทันนึกว่าเกือบตาย วันนี้ไม่ได้มาอยู่เกาะยาวแล้ว
ชีวิตรอด
เออ นั่นแหละ มาถึงหน่วยขึ้นคืนเขาปากล่องที่ทำมูตรงนั้นพังงาตรงนั้นว่ากูคืนม้วนมาต้นไม้หักแล้วโหหมด เออเอาเลย นี่ในโลกนี้นะย่ำนี้นะหนานี้นะกัน เออ อันตรายเนาะย่ามนี้เนาะอันตรายเนาะ พบทุกปีเลยเนาะไม่ใช่ว่าเราไม่เคยพบเนาะ เอออยู่วันนี้ทุกปีเนี่ย ยามยุยามลมยามนั้นน่ะ เสร็จแล้วก็ จบคลิปไว้เพียงแค่นะครับ <laughs> กดติดตามไว้ด้วยสมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ